ขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการคิดทีวีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน ใช้ SCR Pro ฟรีนะครับ ก็จะกดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ย นะครับ ก็เนี่ย ก็จะมาสอนใช้นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ครับ ก็ไปกดโหลดมา โอเค ที่ค้นหาครับ อ้าวไปกดอะไรเนี่ย กดไปที่ค้นหาครับ กดไปว่า SCR ธรรมดาครับ อย่างนี้ปึ๊บ ก็จะมีเนี้ยเห็นไหม กดติดตั้งแล้วก็กดเปิดนะครับ มันจะมีตัวหนังสือเขียนขึ้นมานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ คุณไม่ต้องไปสนใจครับ กดออกอีกหน้าหนึ่งไปเลย กดออกไปเลย ไม่ใช่กดออก สมมติมันขึ้นมาใช่ไหมครับ มันขึ้นมาแล้วก็กดข้างๆ กดตรงไหนก็ได้ที่มันว่างๆไว้ กดตรงไหนก็ได้ที่มันว่างๆอ่ะ กดไปเลย มันก็จะดับไป มันก็จะขึ้นเนี่ยตัวหนังสือบริเวณตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยครับ เนี่ยตรงที่ผมวงกลมไปเนี่ย มันจะขึ้นบริเวณนี้นะครับ ก็ แปลว่าได้นะครับ พอเรากดเข้าไปที่เนี่ย SCR Pro เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีขึ้นมาตรงบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ คุณไปกดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ กดไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณครับ